อีกตัวอย่างหนึ่งที่เราจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือการที่เราถามคำถามคล้ายๆกับใน สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า วัตถุที่ฝังอยู่ในเนื้อแก้วนะครับ แล้วเราจะเห็นวัตถุอยู่ที่ความลึกประมาณเท่าไหร่นั่นก็คือเรื่องความลึกปรากฏนะครับ แต่คราวนี้ เราจะพูดถึงความลึกปรากฏจากผิวแก้วที่เป็นผิวโค้งด้วยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราให้ วัตถุของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราพูดถึงผิวโค้ง ที่เป็นโค้งอย่างนี้ นะครับ แล้วเราบอกว่า ให้ตรงนี้เป็น เอ็น หนึ่ง ตรงนี้เป็น เอ็น สอง นะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะให้ เอ็น หนึ่ง นะครับ มีค่ามากกว่า เอ็น สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม เอ็น สอง นี่จะเท่ากับ หนึ่ง นะครับ สมมติว่าให้เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ผิวโค้งเนี่ยมันมีรัศมีความโค้ง นะครับ รัศมีความโค้งเนี่ย สมมติว่าให้ ออกจากตรงนี้นะครับ รัศมีความโค้งนะครับ ให้อยู่ที่ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร นะครับ อันนี้คือ R เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร นี่เดี๋ยวขอย้ายที่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัตถุต้องอยู่ใกล้ เข้าไปนิดหนึ่ง อันนี้คือวัตถุนะครับ จุดสีแดงนี่คือจุดศูนย์กลางของผิวโค้งของของแก้วของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะถามว่าวัตถุตรงนี้เวลาที่มัน มีแสงออกไปมันก็จะหักเหนะครับ แล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องผิวเรียบนะครับ เราตาของเราก็จะเห็น เอ่อ เหมือนกับว่าวัตถุเสมือนว่ามันออกมาจากอีกจุดหนึ่งที่ไม่ใช่จุดนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะลองคำนวณดูว่า จุดนั้นมันคือยังไงนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนนี้นะครับ จะบอกตรงนี้ก่อนละกันว่าระยะวัตถุนะครับ ซึ่งก็คือระยะ S ตรงนี้เนี่ย นะครับ S มีค่า เท่ากับ สิบ เซนติเมตร นะครับ แล้วเราก็จะลอง หา ว่าภาพของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ นั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง หารด้วย S บวกกับ เอ็น สอง หารด้วย S prime เท่ากับ เอ็น สอง ลบ เอ็น หนึ่ง นะครับ หารด้วย R ทีนี้ก่อนที่เราจะทำต่อไปนะครับ ลองเช็คดูก่อนว่า R ของเราควรจะใช้ เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ อันนี้เนี่ย ผิวเว้านะครับ ผิวเว้ามันหันหน้าเข้าหาวัตถุ เพราะฉะนั้น R ที่ใช้จริงๆต้องเป็นลบ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขียน ยี่สิบห้า เนี่ย เราอาจจะใส่ลบไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เราไม่ลืมว่าเวลาที่ใส่เข้าไปในสูตรตรงนี้นะครับ R ควรจะเป็นลบ ทีนี้เราก็จะลองแทนค่าดูนะครับ เอ็น หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม หารด้วย S ซึ่งก็จะเป็น สิบ เซนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่เขียนหน่วย เพราะว่าให้เข้าใจว่า ตัวแปรที่เป็นระยะทางก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรหมดนะครับ แล้วก็ เอ็น สอง ก็จะเป็นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง หารด้วย s prime นะครับ เท่ากับ เอ็น สอง นะครับ ก็คือหนึ่งลบด้วย เอ็น หนึ่ง คือ หนึ่งจุดสามสาม หารด้วย r ซึ่งติดลบนะครับ ก็จะหารด้วย r ลบ ยี่สิบห้า นะครับ ได้เท่านี้ นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราลองแก้สมการหา s prime นะครับ ซึ่งเราก็ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูได้นะครับ เราก็จะพบว่า s prime เนี่ย มีค่า เท่ากับลบ แปดจุดสาม เซนติเมตร นะครับ ทีนี้เราได้มาเป็นตัวลบ เครื่องหมายลบเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ เรายังไม่ได้เรายังไม่เคยเจอเครื่องหมายลบนะครับ ในทางออปติกหรือว่าทางทัศนศาสตร์เนี่ย ถ้าเกิด s เครื่องหมายลบนะครับ มันแปลว่าอันนี้เป็นภาพเสมือน ก็คือติดลบ ถ้าเกิดเป็นภาพจริง จะได้ s prime เป็นบวกเหมือนกับในคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ ภาพจริงกับภาพเสมือนมันต่างกันยังไงนะครับ ภาพจริงเนี่ยมันแปลว่าแสงมันไปรวมกันที่จุดนั้นจริงๆ อย่างเช่นในคลิปก่อนหน้านี้เราพบว่าแสงที่ออกมาจากวัตถุนะครับหักเหไปแล้วก็อาจจะมารวมกันที่สักจุดใดจุดหนึ่ง คือแสงเดินทางมารวมกันจริงๆนะครับ สามารถเอากระดาษไปวางแล้วก็เห็นภาพได้ อันนั้นเรียกว่าเป็นภาพจริงนะครับ ภาพเสมือนคือแสงไม่ได้เดินทางออกมาเอ่อไม่ได้เดินทาง ไปรวมที่จุดนั้นจริงๆ แต่ว่า แสงมันเดินทาง แล้วเมื่อเราเทรส เหมือนกับว่า ลากเส้นกลับนะครับ เส้นประเนี่ย มันไปรวมกันที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่ว่าแสงมันไม่ได้ไปรวมจุดนั้นจริงๆนะครับ มันคือตาเราเนี่ย สมองเรานะครับ คิดว่ามันมีวัตถุอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่งแสงออกมา แต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่แสงมันไปตัดรวมกันที่จุดนั้นจริงๆ อันนั้นเรียกว่าเป็นภาพเสมือน ซึ่งก็จะได้เป็นค่าติดลบ ในกรณีนี้เราได้ลบ แปดจุดสาม เซนติเมตร ก็แปลว่าถ้าเกิดเราลองวาด เอ่อเส้นการเดินทางของแสงเนี่ย เราจะพบว่าแสงเนี่ย จะ เดินทางออกมาเสมือนว่ามันออกมาจากจุดใดจุดหนึ่งจุดนี้ ซึ่ง ด้วยความที่ว่ามันเป็นภาพเสมือนเนี่ยมันเลยติดลบ พอติดลบปุ๊บมันแปลว่าภาพที่เกิดขึ้นมันอยู่ฝั่งเดียวกับวัตถุ นะครับ เพราะฉะนั้นแสงจริงๆเนี่ยมันเดินทางเอ่อออกจาก ตัว อ่าจริงๆตรงนี้ นะครับเดี๋ยวขอวาดไว้จริงๆแสงเดินทางออกจากตัววัตถุนะครับ แล้วก็อาจจะหักเห อย่างเช่นหักเหขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วตอนที่ตาเรามองแสงพวกนี้ตาเราเหมือนกับว่าสมองเราคิดว่า มันเหมือนกับออกมาจากจุดจุดนี้ นะครับ เพราะว่าลากเส้นตรงย้อนกลับมาเนี่ยมันมันมาตัดกันที่จุดนี้ นะครับเพราะนั้น ตรงนี้มันไม่ได้เป็นแสงตัดกันจริงๆเพราะนั้นมันไม่ใช่ภาพจริงมันเป็นภาพเสมือนมันติดลบนะครับแล้วมันก็อยู่ฝั่งเดียวกับวัตถุ อันนี้ แปดจุดสาม ก็แปลว่า ตัวตำแหน่งของภาพเสมือนของเราเนี่ยอยู่ ห่างจากพื้นผิว นะครับพื้นผิว ที่เป็นรอยต่อระหว่าง ตัวกลางหนึ่งกับตัวกลางสองเนี่ยเป็นระยะ แปดจุดสาม เซนติเมตรนะครับอันนี้คือความหมายของตัวเลขติดลบ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองคิดดูนะครับว่าเอ๊ะกรณีนี้มันคล้ายๆกับกรณีที่เราพูดถึงภาพ เสมือนในก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น รอยต่อที่เป็นแนวราบนะครับก็คือความลึกปรากฏนั่นเองความลึกปรากฏนะครับก็คือภาพเสมือนของวัตถุที่ตาเรามองเห็นนะครับอันเดียวกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจำได้นะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือผิวมันไม่โค้งมันเป็นผิวผิวตรงนะครับผิวเรียบผิวเรียบเนี่ยแปลว่าอะไรผิวเรียบก็แปลว่ามันคือผิวโค้ง ที่รัศมีความโค้งมันมีค่าโตมากๆนะครับมีค่าโตมากๆเพราะนั้นถ้าเกิดเราดูที่สมการนี้นะครับซึ่งเป็นสมการของผิวโค้งเนี่ย เราให้รัศมีความโค้งมันโตมากๆนะครับพอรัศมีความโค้งโตมากๆเนี่ย ความโค้ง มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงนั่นเอง นะครับเส้นตรงเนี่ย สีชมพูนั่นก็คือเส้นที่มีความโค้งและรัศมีความโค้งมันโตมากๆพอรัศมีความโค้งมันโตมากๆนะครับมันหารด้วย r ซึ่งมีค่ามากๆเนี่ย ตรงด้านขวานี้ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่า r มันโตมาก พอ r มันโตมากด้านขวาเท่ากับศูนย์ด้านซ้ายนะครับ ก็ต้องเท่ากับศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นด้านซ้ายของสมการเนี่ยถ้าเกิดเราเขียนใหม่นะครับมันก็คือศูนย์เท่ากับ เอ็น หนึ่ง หารด้วย s บวกกับ เอ็น สอง หารด้วย s prime เพราะฉะนั้น s prime เนี่ยมันเท่ากับลบ เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง คูณกับ s อ่าน่าจะ กลับกันนะครับ เอ็น สอง หารด้วย เอ็น หนึ่ง คูณกับ s นะครับซึ่งมันก็คือสูตรเดียวกับความลึกปรากฏนะครับที่เราพิสูจน์ไปหลายคลิปก่อนหน้านี้สิ่งที่ต่างก็คือมีเครื่องหมายลบโผล่ขึ้นมานะครับ เครื่องหมายลบโผล่ขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เราใช้เหมือนกับข้อตกลงว่าถ้าเกิดเป็นภาพเสมือนนะครับ s เนี่ยจะได้เป็นติดลบ แล้วความลึกปรากฏที่ตาเราเห็นเนี่ยจริงๆมันก็ควรจะเป็นภาพเสมือนถูกไหมครับเพราะนั้นติดลบก็ถูกแล้ว นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราไม่ได้ใส่เครื่องหมายลบเพราะว่าเราพิสูจน์จากเลขาคณิตโดยตรงนะครับก็เลยไม่ได้มีเครื่องหมายลบแต่ว่าอันนี้เราใช้ สูตรที่ทั่วไปกว่านะครับแล้วให้มันลดรูปมาถึงกรณีที่เป็นพื้นผิว แบบที่เป็นพื้นผิวราบนะครับก็เลยมีเครื่องหมายลบติดมาแต่ว่าจริงๆมันก็คือสูตรเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยก็จะ ครอบคลุม กับกรณี ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ